ถึงแม้ว่าในภพชาติปัจจุบันนี้ลูกๆอาจจะมีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคต่างๆ เช่นโรคหวัดโรคระบบทางเดินอาหาร โรคหัวใจหรือโรคอะไรเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ได้ผลแห่งบุญจากการทำบุญทอดผ้าป่า นี่เรากำลังพูดถึงอานิสงส์ทอดผ้าป่าอย่างเดียวนะจ๊ะยังไม่ได้พูดถึงบุญอื่นๆนะจ๊ะ ฉบับโรงเรียนอนุบาลฝันหรือฝันวิชา บุญทอดผ้าป่าที่ลูกๆตั้งใจทำทุ่มเททำอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แล้วก็ได้ทำหน้าที่ญาติกัลยาณมิตรไปเชิญชวนมหาชนผู้มีบุญเนี่ย ให้มาสั่งสมบุญร่วมกันด้วยความรู้สึกที่ปลื้มปิติใจอย่างสุดๆนี้ ก็จะไปช่วยตัดรอนวิบากกรรมต่างๆที่ลูกๆได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ในอดีต ให้เจือจางเบาบางลงไปได้ ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้โรคภัยไข้เจ็บหรืออาการเจ็บป่วยที่ ลูกๆเป็นอยู่ก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางลงไป แล้วลูกๆก็จะมีอาการที่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งสามารถหายป่วยได้อย่างเป็นอัศจรรย์ หรือถึงแม้การเจ็บป่วยที่ลูกๆเป็นอยู่จะยังไม่หายในปัจจุบัน เนื่องจากวิบากกรรมเก่ายังหนาแน่นและยังส่งผล เร็วแรงอยู่จนกระทั่งบางทีเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม บุญไม่ช่วย คือไม่ทันใจเราพูดง่ายๆนะจ๊ะ แต่มันก็ยังทันใช้นะ แม้ไม่ทันใจอย่าเพิ่งไปบอกพูดว่าบุญไม่ช่วยเลยจ๊ะ บาปนี่นะจะบังคับให้เราสร้างกรรม แล้วก็พาไปสู่อบายเนี่ยไปอยู่ใน มหานรกก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีนี่นะจ๊ะ เราสามารถกลับขึ้นมาใหม่ได้เพราะบุญไปช่วยในนั้นเนาะ นี่นะจ๊ะ แต่ว่าผู้ที่อยู่ในนั้นก็ไม่รู้เรื่อง มันไม่เห็นนะ เห็นแต่การทุกข์ทรมานเนี่ยนะจ๊ะ ค่อยๆเปลี่ยนสภาพ ดีขึ้นเบาขึ้นมันเทาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นละบุญศักดิ์สิทธิ์เข้าไปช่วยนะจ๊ะที่จะไปแก้บาปศักดิ์สิทธิ์นี่เราต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนนะจ๊ะ กระทั่งเลื่อยขึ้นมาสู่สถานนรกมาสู่ยมโลก มาสู่เปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานแล้วก็มาเป็นมนุษย์ ค่อยๆแก้ไขมาเรื่อยๆ ตอนเป็นมนุษย์นี่เรามีโอกาสสร้างบุญแก้ไขด้วยตัวเองดีแค่นี้ นั่นบุญศักดิ์สิทธิ์ก็เอาบุญเก่าๆนั้นมาช่วยแก้ไขวิบากกรรมเก่าๆ อย่างนี้นะจ๊ะนี่ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดสักอ่อนละเอียดสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ เราคงตามทางกันยากแต่ว่า ฟังเอาไว้เพราะเราเรียนโรงเรียนอนุบาลนี่นะจ๊ะ เนื่องจากวิบากกรรมเก่ายังหนาแน่นและส่งผลเร็วแรงอยู่จึงไม่หายในปัจจุบัน จะได้ผลแห่งบุญจากการทำบุญทอดผ้าป่าที่ลูกๆได้ตั้งใจ ทุ่มเททำอย่างเต็มที่เต็มกำลังและก็ได้ทำ หน้าที่ญาติกัลยาณมิตร ไปเชิญชวนมหาชนผู้มีบุญให้มาสั่งสมบุญร่วมกันด้วย แต่ความรู้สึกที่ปลื้มปิติใจอย่างสุดๆนี้นี่นะจ๊ะ ก็จะไปช่วยทำให้ความเจ็บปวดที่ลูกเป็นอยู่สามารถทุเลาเบาบางลงไปได้ เช่นถ้าลูกๆได้ทำบุญทอดผ้าป่ากำลังป่วยนี่นะจ๊ะเป็นโรคร้ายที่จะสร้างความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน ให้แก่ผู้ป่วยเป็นอย่างมาก โดยผลแห่งบุญจากการทำบุญทอดผ้าป่านี้เองก็จะไปช่วยทำให้ความเจ็บปวดหรือทุกขเวทนาจากโรคร้ายนี้ ลดน้อยถอยลงไป ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ลูกๆสามารถที่จะ ดึงใจกลับมาไว้ที่ศูนย์กลางกายแล้วก็นึกถึงบุญได้มากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้บุญทุกๆบุญที่ลูกๆได้เคยสั่งสมเอาไว้ ได้ช่องตามมาส่งผลมากขึ้นตามไปด้วย และทันทีที่บุญต่างๆได้ช่องตามมาส่งผลนะจ๊ะ คือบุญ พระป่าจะไปดึงดูดบุญอื่นมาช่วย เมื่อได้ช่องส่งผลความเจ็บปวดทรมานก็จะยิ่งทุเลาเบาบางไปได้อีกนั่นเอง หนักเป็นเบาเบาก็จะเป็นหายอย่างนี้นะจ๊ะ และยิ่งไปกว่านั้นบุญจากการทอดทำบุญทอดผ้าป่า ที่ลูกๆได้ตั้งใจทุ่มเททำอย่างเต็มที่เต็มกำลังนี้ ยังสามารถที่จะช่วยต่ออายุขัยของลูก ให้เพิ่มขึ้นได้อีกด้วย เช่นสมมติว่าหมดอายุขัยที่อายุเก้าสิบห้าปี
เอา
<laughs> ด้วยผลแห่งบุญนี้ จะส่งผลให้อายุขัยของลูกยืนยาวไปได้อีก ไปถึงร้อยปีบ้างหรือร้อยยี่สิบปีบ้างเป็นต้น
สา
นี่นะจ๊ะ สมมติอายุขัยเฉลี่ยเนี่ยเขาร้อยหนึ่งแต่ว่าอยู่ได้เก้าสิบห้า แต่บุญนี้ก็จะช่วยถึงร้อยถึงเท่าอายุขัยเฉลี่ย หรือเลยกว่านั้นอย่างนี้นะจ๊ะ ซึ่งอายุขัยจะยืดไปได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับกำลังบุญที่ลูกๆได้ตั้งใจสั่งสมเอาไว้ในภพชาติปัจจุบันนี่แหละเป็นหลัก นี่ไง คือ ถ้าลูกๆตั้งใจสั่งสมบุญไว้มากเนี่ย ก็สภาพจิตใจลูกๆก็มีความผ่องใสและสว่างไสว ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติธรรมของตัวลูกเอง ก็จะส่งผลทำให้บุญเก่า ที่ได้เคยสั่งสมเอาไว้ในอดีตชาติก็ได้ช่องตามมาส่งผลมากขึ้น เมื่อบุญเก่ามาส่งผลร่วมกับบุญใหม่ที่ลูกๆได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมเอาไว้เช่นนี้ก็จะเป็นผลทำให้ อายุของลูกๆยืนยาวนานยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง นอกจากนี้ผลแห่งบุญจากการทำบุญทอดผ้าป่า ยังจะติดตามตัวลูกไปส่งผลในภพชาติต่อไปอีกด้วย
สา
อ่า คือปัจจุบันเนี่ยยังเป็นละอ่อนอยู่นะ เอมบริโอ ของบุญเนี่ยเหมือนต้นกล้าอ่อนๆก็ส่งผลได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าภพชาติต่อไปเนี่ยบุญจากปัจจุบัน อพอภพชาติต่อไปเนี่ยเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ดอกให้ผลนั่นเองต่างจะส่งได้เต็มที่ กว่านี้ แม้เป็นต้นอ่อนๆต้นกล้าอ่อนก็ ยังส่งผลได้มากถึงขนาดนั้น ถ้าเต็มที่นี่ มหัศจรรย์เลย แต่จะนี้ผลแห่งบุญจากการทำบุญทอดผ้าป่ายังจะติดตามตัวลูกไปส่งผลในภพชาติต่อไปอีกด้วย ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ลูกๆจะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และก็มีอายุที่ยืนยาวกว่าอายุขัยเฉลี่ย ของมนุษย์ในยุคนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย เช่นแต่ตัวลูกเกิดมาในยุคของคน อายุหนึ่งหมื่นปี เฉลี่ยนะจ๊ะ ของมนุษย์ยุคนั้น ตัวลูกก็จะมีอายุขัยที่มากกว่าหมื่นปีเป็นต้น
โอ้